สวีดัสสวัสดีวันนี้กลับมาพบกับด็อกเตอร์สเต็ปอีกครั้งนะโอ้โหวันนี้มาพบกับช่องของเรานะ การวิเคราะห์บอลแม่นๆโดนๆสไตล์หมอนั่นเองนะเพื่อนนะว่าสำหรับเพื่อนคนไหนที่มีอาการเจ็บป่วยแบบเฉียบพลันเลยนะโอ้โหก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะโดนนาทีบาปบ้างตายตัวเดียวบ้างสลบกลางอากาศบ้างนะไปที่ไหนไม่หายแนะนำเลยเดี๋ยวมาทางหมอเลยวันนี้หมอมีทีเด็ดทีขาดมาให้ถึงหกตัวกันเลยนะรับรองว่าถ้าได้ยาจากหมอไปนะไม่มีทรุดแน่นอนนะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่องด็อกเตอร์สเต็ปไว้ด้วยนะโอ้โหหมอและเราทุกท่านเนี่ยจะได้มีกำลังใจในการวิเคราะห์แบบดีๆแม่นๆแบบนี้โดนๆให้เพื่อนนะเออแต่เราเพื่อนคนไหนที่ดูแล้วอาการโคม่าอาการหนักแบบว่าโอ้โหต้องพบหมอโดยแบบฉุกเฉินเลยนะแนะนำเลยนะที่บ้านเขียวของเรานะ แอท หนึ่งหกแปด ดี อาร์ ขอย้ำกันอีกทีว่า แอท หนึ่งหกแปด ดี ด็อก นะแล้วก็ อาร์ โรมิโอนะที่บ้านเขียวที่โรงพยาบาลเรามีหมอทุกเชื้อชาติเลยอยากจะรักษาอาการไหนชาติไหนมาได้เลยนะและที่สำคัญตอนนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษสำหรับ การทายผลสกอร์นะสำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มนะกลุ่มบ้านเขียว วี พี ของเราเนี่ยสำหรับคืนนี้นะเป็นคู่ของปอร์โตโรมานะใครมั่นใจสามารถเข้ามาทายกันได้เลยทายถูกรับฟรีเครดิตไปเลยสองร้อยบาทนะฟรีๆนะมาเข้ามาอยู่บ้านเดียวกับเรานะในกลุ่ม วี พี นะมีกิจกรรมให้เล่นของฟรีก็มีนะรวมถึงยังมีกิจกรรมเนี่ยสมาชิกใหม่นะแจ้งแอดมินไปเลยนะว่ามาจากช่อง YouTube เนี่ยวิเคราะห์บอลแม่นๆ by ด็อกเตอร์สเต็ป รับสิทธิ์ทันทีกิจกรรมฝากแรกเริ่มต้นที่สามร้อยบาทมีของรางวัลมากมายรออยู่นะกิจกรรมแบบนี้เรามีแจกตลอดทุกเดือนแจกกันจนร้องขอชีวิตกันไปเลยนะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรามีของมาแจกมากมายเป็นเสื้อฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเสื้อฟุตบอลไทยลีกลิขสิทธิ์แท้นะแล้วก็ของรางวัลมูลค่ารวมกว่ามากมายไม่รู้จำนวนเหมือนกันนะ <laughs> กติกาก็ง่ายๆเพียงแค่กดติดตามกด subscribe และแคปหน้าจอส่งให้พี่ๆแอดมินนะฝากแรกก็รับไปเลยนะไม่ต้องลุ้นอะไรเลยไม่ต้องลุ้นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะและยังมีของสมนาคุณสำหรับสมาชิกทุกท่านที่เข้าเป็นส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลบ้านเขียวของเรานะเน้นๆจำให้ดีจำให้ดี แอท หนึ่งหกแปด ดี อาร์ จำได้ไหมจำได้แล้วนะสำหรับวันนี้เราจะมาชี้ช่องทางสว่างนะสำหรับหกคู่ในคืนนี้ที่หมอชี้เป้าแบบโดนๆเด็ดๆไว้เลยนะคู่ที่หนึ่ง เอฟ ซี ปอร์โต เจอกับโรม่านะคู่ที่สอง อักมาเจอกับกาลาตาซารายนะคู่ที่สามเฟเนบาเช่เจออันเดอร์เลชนะแล้วก็คู่ที่สี่ พี เอ โอ เค นะเจอสเตอัวบูคาเรสนะแล้วก็คู่ที่ห้านะแซงกิลุสนะเจอกับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะและสุดท้ายมิดทิลันนะเจอกับโซเซดัดนั่นเองนะ มาเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะสำหรับปอร์โต้นะจากลีกโปรตุเกสนะ พบโรม่าจากอิตาลีนะเป็นศึกยูโรปาลีกนะรอบเพลย์ออฟนัดแรกนะ ปอร์โต้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรม่าเนี่ยจะทำการหวดกันในเวลาตีสามที่สนามอาชิโตอาดาดิโอน เออเป็นดาวปอร์โต้นะที่ต่อปอนะเดี๋ยวมาดูกันว่าหมอจะให้ไปทางทิศทางไหนนะ ตารางคะแนนลีกนะของปอร์โต้เจ้าบ้านนั้นตอนนี้อยู่อันดับที่สามของลีกปอร์โต้ลีกโปรตุเกสนะอ่าแข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัด ชนะ สิบสาม เสมอ สี่ แพ้ สี่ ประตูได้เสียที่บวกอยู่ ยี่สิบเจ็ด เตะเดือดเหมือนกันนะโอ้โหเอาเรื่องเอาราวเหมือนกันนะเก็บไปได้ สี่สิบสาม คะแนนนะตามจ่าฝูงอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ แปด คะแนนเองนะโอ้โหก็เบียดกันมากเลยนะ มาดูทางฝั่งของด้านทีมเยือนกันบ้างนะทางด้านโรม่านั้นอันดับในลีกตอนนี้อยู่อันดับที่เก้านะโอ้โหกันโชนะลีกกันโชนะแข่งไปแล้ว ยี่สิบสี่ นัดชนะ เก้า เสมอ เจ็ด แพ้ แปด ประตูได้เสียได้บวกอยู่ หก เก็บไปได้ สามสิบสี่ คะแนนตามจ่าฝูงอย่างนาโปลีอยู่ถึง ยี่สิบเอ็ด คะแนนเลยโอ้โหห่างเยอะมากเลยนะก็ฤดูกาลนี้อาจจะ สู้ๆเอาใจสู้ๆเชียร์โรม่าเหมือนกันนะ มาดู ห้า เกมทุกรายการเลยนะโอ้โหทางเจ้าบ้านปอร์โต้เนี่ย ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งนะโอ้โหนัดล่าสุดนี่ก็เพิ่งแพ้โอลิมเปียกอสมานะ ศูนย์หนึ่งนะโอ้โหในศึกยูโรปาลีกอันนี้นี่เองนะ ทางด้านโรม่านั้น ชนะห้าไม่ใช่ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะโอ้โหก็ฟอร์มร้อนแรงอยู่นะชนะสามเลยนะก็นัดล่าสุดนี่ชนะอูดินิเซ่มา สองหนึ่ง นะในศึกกันโชซีรีอานะ ทางด้าน head to head นะของสองทีมนี้นะเคยปะทะกันมาถึงห้านัดแล้วนะโอ้โหแต่มากกว่านั้นแหละเอาเรามาดูแค่ห้านัดนะที่เคยเจอกันมานะ เป็นทางปอร์โต้เนี่ยเก็บชัยชนะไปได้สองครั้งเสมอสองและก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีกว่านะทางด้านปอร์โต้นะ สภาพทีมโดยรวมนะแล้วก็ตัวผู้เล่น line up ของทั้งสองทีมนะเริ่มมาทางที่เจ้าบ้านกันก่อนเลยนะปอร์โต้เนี่ยภายใต้การทำทีมของมาร์ตินอันเซลมี่นะสภาพความพร้อมวันนี้จะขาดอีวานมากาโนมาโกกูยิชและมาร์ตินเฟอร์นันเดสนะยังคงต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บแต่ข่าวดีก็คือนะจะได้ โอตาวิโอนะแนวรับชาวบราซิลเนี่ยที่เพิ่งจะพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมได้อีกขณะที่ในรายของดานี่นามาโซนะกองหน้าวัยยี่สิบสี่ปีเนี่ย ต้องเล่นเกมนี้อย่างระมัดระวังเลยหากโดนใบเหลืองในเกมนี้จะทำให้เขาติดโทษแบนนะอดเล่นใน เลกที่สองนัดที่สองที่จะ ไปเตะนะด้านการจัดทัพคาดว่าเนี่ยจะมาในระบบ สามสี่สองหนึ่ง นะแนวรุกเนี่ยจะวางโรดิโกโรมาและเปเป้คอยปั้นเกมนะโดยมีหน้าเป้าเป็นซามูอาเกโฮวานะลงล่าตะข่ายในเกมนี้นะก็ถือว่าสภาพทีมและ line up ก็ค่อนข้างที่อยู่ที่กลางๆนะตัวเจ็บไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่นะก็ผ่านไปสำหรับ ปอร์โต้นะมาดูทั้งฝั่งของด้านทีมเยือนกันบ้างนะโรม่าทีมดังจากซีเรียอาเนี่ยภายใต้การทำทีมของกุนซือเคลาดิโอ รานิเอรี่นะ แต่ว่าความพร้อมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆทั้งสิ้นนะ ขณะที่เอลันโดปาเรเดสนะได้พักในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนี้ขณะที่แข้งใหม่อย่าง เดฟไฟเลนนะวิกตอร์เนลสันก็พร้อมลงสนามเช่นเดียวกันอย่างไรก็ตาม แข้งใหม่เนี่ยอย่างลูลูกัสกูนาดูอัดเนี่ยแล้วอานาซาร่าเอ็ดดินเนี่ยยังไม่ได้ลงชื่อในรายการนี้นะ ด้านการจัดทัพเนี่ยมาในแผนระบบ สามสี่สองหนึ่ง แนวรุกจะใช้เปาโลดิบาล่านะโอ้คู่กับนิโคโลบิซิลี่นะคอยปั้นเกมร่วมกันนะก็หัวหอกตัวเป้าก็จะเป็น อาร์เตมดอฟบิกนะเออลงล่าตะข่ายในเกมนี้นะก็ ดูแล้วก็โอเค มาถึงวิเคราะห์ทัศนคติของหมอนะหมอมองไปว่าเจ้าถิ่นเนี่ยปอโต้เนี่ย ตั้งแต่เปลี่ยนโค้ชใหม่เนี่ยพวกเขาทำผลงานช่วงหลังได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบใหม่ที่ใช้หลังสามด้วยทำให้ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยลดลงไปเยอะเลยนะขณะที่ทีมเยือนเนี่ยโรม่าเนี่ยพวกเขาเนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีมากๆเลยหลังจากปรับเปลี่ยนทดลองมาสักพักแล้วช่วงนี้ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะเลทราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปอเนี่ยแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่านะเออ ราคานี้ต้องเยือนเท่านั้นนะเพราะมองว่าโรม่าเนี่ยกำลังทำผลงานได้ดีเกมนี้น่าจะบุกมาเน้นแพ็กเกมรับแล้วรอสวนกลับตามสไตล์ทีมเยือนน่ะบวกกับฝั่งเจ้าถิ่นเนี่ยปอโต้เนี่ยแนวรับเปลี่ยนระบบใหม่ยังจัดระเบียบไม่ได้ดีอ่ะดังนั้นเกมนี้อยู่ฝั่งรองดีกว่ามั่นใจว่ามีโอกาสเฮรับรับแน่นอนนะ เชื่อหมอเนี่ยรองปอปอโรม่าไปเนี่ยได้เล่นแน่นอนนะ มาทางด้านคู่ที่สองกันบ้างนะสำหรับค่ำคืนนี้เป็นการพบกันระหว่างอักมากับกาลาตาซารายนะโหก็ เจอกันในศึกยูโรปาลีกนะเหมือนเดิมรอบเพลย์ออฟนัดแรกนะอักบ้านอักบ้านอักมาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาลาตาซารายนะเตะกันในเวลาตีสามนะที่สนาม เอ เอฟ เอ เอส Stadion นะ เป็นทางกาตาลาซารายนะที่เปิดราคามาเสมอนะอ้าวตอนนี้ก็อาจจะยังเสมออยู่เดี๋ยวดูกันว่าหมอจะให้ไปทางทิศทางไหนนะ มาดูตารางคะแนนกันบ้างนะสำหรับ ทีมเจ้าบ้านนั้นอักมานั้นตอนนี้อยู่ในอันดับที่สี่ของลีกนะโอ้โหแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบสองนัดเสมอสี่แพ้หกประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่สิบเจ็ดประตูนะเก็บไปได้สี่สิบคะแนนตามจ่าฝูงอย่าง พี เอส วี ไฮโอเฟนอยู่สิบเอ็ดคะแนนนะก็ไม่ไกลมากกลางๆนะได้ลุ้นไปเล่นแชมเปี้ยนลีกนะเป็นย่านะก็พอได้อยู่นะ จากนั้นทีมเยือนนั้น กาลาตาซารายนั้นอยู่ในอันดับหนึ่งของลีกเลยนะโอ้โหตุรกีนะลีกตุรกีนะกาลาตาซารายเนี่ยแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบแปดเสมอสามแพ้ ศูนย์โอ้โหไร้พ่ายไปเดชประตูได้เสียที่บวกอยู่สามสิบเอ็ดคะแนนนะเอ้ยสามสิบเอ็ดประตูนะเก็บไปได้ห้าสิบเจ็ดคะแนนตามจ่าฝูงอย่างไปตามใครอีกก็ไม่ตามแล้วก็เขาอยู่ที่หนึ่งแล้วนะกาลาตาซารายโถไม่ต้องตามกันแล้วนะเอ้าก็โอ้โหเดือดไงยังไม่แพ้นะในลีกนี้ยังไม่แพ้ใครเลยนะ ทางด้าน Head to Head นั้น ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะอันนี้เป็นนัดแรกเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะสถิตินัดแรกระหว่างการเจอกันสองทีมนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะในค่ำคืนนี้เดี๋ยวรู้กันแน่นะ ห้าเกมทุกรายการนะของสองทีมนี้อาร์คมาเนี่ยชนะไปสามเสมอศูนย์แพ้สองนะเออส่วนทางด้านกาตาลาซารายเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งถือว่าสูสีนะไม่ต่างเท่าไหร่อาร์คมาเจ้าบ้านอาจจะแพ้มากกว่าหนึ่งนัดแต่ก็ ไม่มีผลไม่มีผลหมอมองว่าไม่มีผลนะ มาดูสภาพโดยรวมและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมกันบ้างนะ เริ่มจากทางเจ้าถิ่นอาร์คมาเนี่ยทีมดังจากฮอลแลนด์เนี่ยภายใต้การทำทีมของกุนซือมาเทนสภาพความพร้อมวันนี้ก็คือจะขาดแม็กเมียดิงเซยะไมกุมานะแล้วก็ลูเบนฟานบอเมลนะและอิบราฮิมซาดิกที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามนะขณะที่คริสเตียนเบลิตเบลิต ติดโทษแบนนะไม่สามารถช่วยทีมได้นะก็ด้านทางด้านการจัดทัพเนี่ยคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะแดนกลางจะใช้สเวนไมนานนะแล้วก็มี เจเดนแอดไดและเมเคลลาโดนะคอยปั้นเกมกันนะส่วนสนับสนุนในตัวหลักเนี่ยจะเป็นทอยแพรลอตดาวยิงประจำทีมเนี่ยลงแน่นอนนะโอ้โหก็บู๊สุดเหมือนกันนะเจ้าบ้านนะ มาดูทางด้านของฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะโอ้โหกาตาลาซารายเนี่ยยอดทีมจากตุรกีเนี่ยมานะตะรุตุรกีนะภายใต้การคุมทีมของโอคานบูรุกนะสภาพความพร้อมวันนี้ถือว่าเสียหายหนักโอ้ยเพราะเกมนี้จะขาดกำลังหลักสำคัญไปอย่างวิกเตอร์โอซิเมนดาวินซอนซานเชสนะและลูคัสตอเรล่านะโอ้โหที่ติดโทษแบนทั้งสามรายเนี่ยยังไม่มีโอกาสนะ และยังไม่มีมาโรอิคาดียูนุสอักกุลนะและอิสมาอิลยาขอบนะที่บาดเจ็บเข้าไปอีกโอ้โหหมดสิทธิ์ลงสนามเข้าไปอีก ก็เนี่ยประมาณเนี้ยคิดว่าน่าจะแหมทีมเยือนก็ไม่ค่อยดีนะมาดูทัศนคติของหมอกันบ้างว่าหมอจะให้ไปทิศทางไหนนะเจ้าถิ่นอาร์คมาเนี่ยเกมนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านก่อนเป็นนัดแรกนะแมตช์นี้เตรียมเปิดรังรอรับการมาเยือนของกาลาตาซารายนะทีมดังจากตุรกีบอกเลยว่าบอกเลยว่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกสูสีดูดี อย่างแน่นอนเรทราคาเปิดออกมาให้เลือกยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนเอาเสียเลยนะเพราะโอกาสเสี่ยงสูงนะโอ้โหเสี่ยงสูงเลยราคานี้ ดูแล้วเนี่ยเอาสนุกพอแต่ในฐานะผู้เขียนผมก็ต้องเนี่ยนะต้องจบให้ได้นะว่าผมจะไปอยู่ฝั่งไหนนะเจ้าบ้านดีกว่าครับเพราะได้เปรียบแน่นอนแหละบัวกับฝั่งของกาลาตาซารายเนี่ยเกมนี้พวกเขาเนี่ยเสียกำลังสำคัญไปหลายรายนะคุณภาพย่อมลดลงเป็นธรรมดาดังนั้นเกมนี้มองว่าอาร์คมาน่าจะมีลูกขึ้นนะ เบียดเอาชนะทีมเยือนได้แน่นอนนะเชื่อหมอได้อยู่อาร์คมาเชื่อดเชื่อดแน่นอนนะเชื่อหมอได้หมอเรียนมา มาต่อกันในคู่ที่สามนะโอ้โหสำหรับค่ำคืนนี้เฟเนบาเช่นะจากลีกตุรกีอีกแล้วนะพบกับอันเดอร์เลชนะจากเบลเยียมนะในศึกยูโรปาลีกนะเพลย์ออฟนัดแรกนะ เฟเนบาเช่นะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน ทีมจากเบลเยียมนั่นก็คืออันเดอร์เลทนั่นเองนะจะทำการหวดโม่แข่งกันในเวลา เที่ยงคืน สี่สิบห้า นะที่สนามอุเคอร์สตายูมูดเฟเนบาเช่นะโหชื่ออ่านยากเหมือนกันนะไปทางเจ้าบ้านนะเฟเนบาเช่เนี่ยต่อราคามาที่ หนึ่งเมชนะเอาเดี๋ยวมาดูกันว่าหมอจะให้ไปอยู่ในทิศทางไหนนะ มาดูตารางคะแนนกันบ้างนะสำหรับเจ้าบ้านเฟเนบาเช่จากลีกตุรกีนั่นเองนะตอนนี้อยู่ในอันดับที่สองนะโอ้แข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสามแพ้สองบวกอยู่สามสิบห้าประตูนะเก็บไปได้ห้าสิบสี่คะแนนตามกาลาตาซารายนะอยู่สามคะแนนเองนะโอ้โหลีกนี้ก็เตะกันแบบว่าเฉียบคมจริงๆนะ ทางด้านทีมเยือนเนี่ยตารางคะแนนเนี่ยจากเบลเยียมนะโอ้โหทางอันเดอร์เลทเนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่สี่นะแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบสองเสมอหกแพ้เจ็ดประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่ยี่สิบเอ็ดประตูนะโอ้โหก็เยอะอยู่พอสมควรนะเก็บไปได้สี่สิบสองคะแนนนะตามราซิ่งอยู่ห้าเอ้ยอยู่สิบห้านะโอ้โหอยู่สิบห้าคะแนนนะ เออมาดูทางด้านห้านัดหลังสุดทุกรายการนะโอ้โหของทั้งสองทีมเลยนะเฟเนบาเช่เนี่ยชนะไปสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้กันเลยนะนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะกอเตเป้มานะ สามสอง นะในลีกตุรกีนั่นเองนะ ส่วนทางด้านอันเดอร์เลทเนี่ยชนะสองแพ้สามนะก็โอ้โห ก็ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนัดล่าสุดเนี่ยเจอชนะ เมเคเลนนะ สี่หนึ่ง นะโอ้โหในลีกเหมือนกันนะในลีกเบลเยียมนะก็ก็ ถ้าถ้ามองกันแบบนี้ห้าเกมเนี่ยถือว่าเฟเนบาเช่ค่อนข้างที่จะดีกว่านะอ่า มาดูสภาพโดยรวมของทั้งสองทีมกันบ้างนะเจ้าบ้านจากดินแดนไก่งวงนะเฟเนบาเช่เนี่ยอยู่ในช่วงที่ top form การเล่นเลยกำลังสวยหรูเลยนะ เขา win มาละสามเนี่ยแต่ก่อนลงสนามวันนี้มีเรื่องให้ต้องแก้ไขกันนะมีเรื่องนะมีเรื่องนะจะไม่ได้ใช้งานซากรัตโซยุนซูนะกองหลังที่ได้รับบาดเจ็บจากนัดล่าสุดไม่พร้อมในเกมนี้ส่งผลให้อาจจะถอยโซฟิยานอับราบัตนะที่ปกติเล่นเป็นมิดฟิลด์ลงมายืนทำหน้าที่แทนส่งผลให้แมตช์นี้เซบาสเตียนซีมานสกี้นะจะได้โอกาสลงทำหน้าที่ตรงจุดที่โหว่นะเออด้านเกมรุกเตรียมวางสองหัวหอกอย่างเอดินเชโก้และยูเซฟเอ็นเนสลี่นะที่บวกสกอร์รวมกันไปแล้วยี่สิบห้าเมล็ดนะรอควงแขนใส่สกอร์ได้เลยเออโอ้โหคู่นี้เดือดจริงๆนะกองหน้าชุดนี้นะ มาดูทั้งฝั่งของด้านทีมเยือนกันบ้างนะอันเดอร์เลทเนี่ยแขกรับเชิญจากเบลเยียมนะน่าจะพอเรียกความมั่นใจกลับมาได้มากหลังจากที่นาล่าสุดปลดล็อกนะโอ้โหเพิ่งจะชนะในรอบสี่นัดเนี่ยวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม แต่ก่อนออกไปเยือนวันนี้มีเรื่องให้แก้เหมือนเดิมนะโอ้โหนะเพราะว่าคีเลียนซาเดล่านะโอ้โหแบ็คขวาเนี่ยดันติดโทษแบนนะทำให้แมตช์นี้โทมัสโฟเก้นะจะลงทำหน้าที่แทนด้านเกมรุกจะมีหลุยส์บัสเกลนะลงยืนค้ำเดี่ยวเลยเป็นหน้าเป้าไปเลยนะก็ พอได้อยู่พอได้อยู่นะ มาดูทัศนคติของหมอกันบ้างนะหมอมองว่าเฟเนบาเช่เนี่ยอยู่ในช่วงร่างทองเลยก็ว่าได้นะจากที่พวกเขายึดสถิติไร้พ่ายร่วม สิบสอง นัดเนี่ยทุกรายการเข้าไปแล้วนะโอ้โหแม้ว่าในรายการยุโรปอาจจะทำได้ไม่ไม่ได้ดีนักนะแต่ยังมั่นใจว่าการเปิดบ้านรับมือคู่แข่งเนี่ยที่อ่อนกว่าผลทั้งผลงานและขุมกำลังเนี่ยแบบนี้ก็คงต้องช่วงชิงความได้เปรียบไว้ก่อนนะด้านอันเดอร์เลนเนี่ยฝั่งผู้มาเยือนจะเห็นว่าตอนนี้ฟอร์มการเล่นแกว่งซะเหลือเกินนะโอ้โห วันนี้ต้องออกไปเยือนคู่แข่งต่างถิ่นต่างแดนอีกซะด้วยนะมองดูแล้วเกมนี้รอดยากแหละครับอยู่ที่ว่าโดนกี่ลูกเท่านั้นเองนะโอ้แบบเอาง่ายเลยหมอมองว่าต่อไปเถอะเฟเนบาเช่ลูกนึงต่อไปเถอะเชื่อหมอเด้หมอเรียนมา ถัดมาในคู่ที่สี่ของคืนนี้นะ เป็นทีม พี เอ โอ เค จากกรีซนะแล้วก็สเตอัวบูคาเรสนะโอ้โหก็ในศึกยูโรปาลีกเหมือนเดิมนะ ทางด้านเจ้าบ้าน พี เอ โอ เค นะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเตอัวบูคาเรสนะจะเตะกันในเวลาตีสามนะที่สนามสตาดิโอโตอัมบัสนะเออเป็นทางเจ้าบ้านนะ พี เอ โอ เค นะต่อที่อยู่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะ มาดูตารางคะแนนกันบ้างนะ พี เอ โอ เค จากลีกกรีซนั่นเองนะตอนนี้อยู่ในอันดับที่สี่นะแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบสองเสมอสี่แพ้หกประตูได้เสียได้บวกอยู่สิบแปดประตูนะเก็บไปได้สี่สิบคะแนนนะตามจ่าฝูงอย่างโอลิมเปียกอสอยู่ แปดคะแนนนะ ทางทีมเยือนสเตอัวบูคาเรสนั้นนะจากลีกโรมาเนียนะจ๊ะตอนนี้อยู่ในอันดับที่สองของลีกนะแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบสองเสมอสิบแพ้สี่ประตูได้เสียเนี่ยบวกอยู่สิบห้าประตูนะเก็บไปได้สี่สิบหกคะแนนนะตามจ่าฝูงอย่าง ซี เอฟ อาร์ นะโอ้ยก็เฮ้ยแต่คะแนนเท่ากันนะประตูได้เสียแค่ต่างนะนะคะแนนเท่ากันนะสี่สิบหกคะแนนเหมือนกันนะเออ มาดูห้าเกมทุกรายการเลยนะของทั้งสองทีมนะนะห้าเกมหลังสุดนะเออ พี เอ โอ เค เนี่ยชนะไปสองแพ้สามนะนัดล่าสุดเลยเนี่ยเจอกับสลาวิพาร์คมานะชนะมา สองศูนย์ นะส่วนทางด้านสเตอัวบูคาเรสเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งไม่ต่างกันเท่าไหร่นะโอ้โหสำหรับห้าเกมหลังสุดเนี่ยนะสเตอัวเนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยชนะ ยู ที เอ อาราดไป หนึ่งศูนย์ นะเออมา มาดูทางด้านสภาพโดยรวมของตัวผู้เล่นทั้งสองทีมกันบ้างนะ พี เอ โอ เค ของกุนซือรัชวานลูเซสคูนะเพิ่งจะบุกเอาชนะ โอ เอฟ ไอ นะเครเต้นะ ห้าศูนย์ ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะสำหรับความพร้อมทีมเนี่ยก่อนทำศึกเนี่ยไม่มีตัวเจ็บหรือโดนโทษแบนเลยนะก็ จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะโดยจะขาดยีลิฟ ฟับเลสกานะนายทวารจอมเก่าวัยสามสิบสองปีซึ่งเดี้ยงยาวอยู่นะโอ้โหรายเดียวเท่านั้นนะคาดว่าลูเลสคูเนี่ยเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีแบรดดอนโทมัสนะออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้อันดิยาซิปโควิชนะ แล้วก็มีจานิสคอสแตเตเรียสนะกับไทซอนบาเลสลอสนะเป็นสามประสานกลางรุกคอย support อยู่ด้านหลังเนี่ยคอย support เลยนะพวกนี้นะ แล้วมาดูทางด้านทางทีมเยือนกันบ้างนะสเตอัวบูคาเรสต์เนี่ยของกุนซืออิเลียสสวาลาปูสนะเพิ่งจะเปิดรังทุบเซฟซี่ไป สามศูนย์ นะในลีกนะโหก็ดุดันเหลือเกินนะสเตอัวนะวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสังเวียนเนี่ยจะไม่สามารถใช้บริการดาเลียสโอกาลาลูดได้นะแล้วก็มีไฮลิซันดูนะสองแข้งเจ็บเจ็บเจ็บมายาวๆแล้วสองคนนี้นะซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวนะคาดว่าชวาลัสปูสเนี่ย เตรียมจัดทัพในระบบโดยโดยเนี่ยจะใช้ดาเนียลบิลิเกียนะออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตะข่ายแล้วใช้ฟอรินทานาเซ่นะตัวรับจ็อบเพเบเกอร์คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคยนะโอ้โหก็มาแผนเดิมนะ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะสเตอัวบูคาเรสต์นะ มาดูทัศนคติของหมอกันบ้างนะแน่นอนว่าเจ้าถิ่น พี เอ โอ เค เนี่ยหากได้บู๊ในรังของตัวเองเนี่ยบอกได้เลยว่าโอ้โหบอลสองนัดเย้าเยือนเนี่ยการได้เล่นในบ้านก่อนเนี่ยจะต้องเน้นเป็นพิเศษนะเพื่อกุมความได้เปรียบก่อนนะก่อนที่จะไปลุยในนัดที่สองนะซึ่งผลงานห้าเกมเย่าท้ายในเวทีนี้นะสามารถกำชัยได้ถึงสามครั้งและพ่ายเพียงครั้งเดียวนะแล้วก็เสมอหนึ่งนะแถมผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่าสิบสามประตูเลยโอ้โหนอกจากนี้การพบกันหนล่าสุดในลีกนะ ก็พ่าย ศูนย์หนึ่ง น่าจะเก็บความแค้นไว้เต็มพิกัดนะฉะนั้นทีมเยือนสเตอูบเรสคงจะเล่นเซฟไว้ก่อนเพราะรู้ตัวดีว่าเป็นรองมากเลยนะและฝากรอยแผลไว้ไว้ด้วยนะแหมใส่จริงๆว่าเจอเกมรุกที่ดุดัน เข้าเล่นง่ายดูทรงแล้วตานั่นอยากแนะนำให้แบบไปอยู่เลย พี เอ โอ เค เฮแน่นอนต่อไปเลย ศูนย์จุดเจ็ดห้า เชื่อหมอหมอเรียนมา มาต่อกันในคู่ที่ห้ากันเลยนะกับแซงจีรัวนะจากเบลเยียมนะพบกับอาแจกจากเนเธอร์แลนด์นะในศึกยูโรปาลีกเหมือนเช่นเคยนะ ก็เป็นทางเจ้าบ้านนะแซงจีรัวนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะจะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะที่สนามสตาร์ทคัวบูดูนะไปทางแซงจีรัวนะโหต่อปอเฉยเลยนะเอาเดี๋ยวมาดูกันหมอจะให้ไปทางทิศทางไหนนะทางด้านตารางคะแนนนะทางเจ้าบ้านแซงจีรัวเนี่ยจากเบลเยียมเนี่ยอยู่ในอันดับสามของลีกนะแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบสองเสมอศูนย์แพ้สามประตูได้เสียที่บวกอยู่สิบแปดประตูนะเก็บไปได้สี่สิบหกคะแนนนะตามจ่าฝูงราซิ่งอยู่สิบเอ็ดคะแนน ส่วนทีมเยือนนั้นทางด้านอาแจกอัมสเตอร์ดัมเนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่สองนะแข่งไปแล้วยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบหกเสมอสามแพ้สองประตูได้เสียบวกอยู่ยี่สิบเจ็ดเก็บไปได้ห้าสิบเอ็ดคะแนนนะตามจ่าฝูงอย่าง พี เอส วี ไอโฮเฟนอยู่ศูนย์คะแนนนะแต่ประตูได้เสีย พี เอส วี ดีกว่านะ ห้าเกมหลังสุดทุกรายการของทั้งสองทีมนะแซงจีริวเนี่ยชนะสี่แพ้หนึ่งแค่นั้นนะนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งชนะบาก้ามา สองหนึ่ง นะเออสนามกลางนะส่วนอาแจกอัมสเตอร์ดัมเนี่ยชนะสี่เหมือนกันนะแล้วก็แพ้หนึ่งเหมือนกันนะนัดล่าสุดชนะฮิเลวีนไป สองศูนย์ นะในพรีเมียร์ดัตนะในลีกของตัวเองนะนะ เฮทูเฮนะการเจอกันของทั้งสองทีมยังไม่เคยเจอเลยเดี๋ยวเรามาสร้างประวัติศาสตร์ไปพร้อมกันและดูว่าใครจะเป็นคนที่ชนะในครั้งแรกนะ สภาพทีมโดยรวมและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมเนี่ยเจ้าถิ่นเนี่ยแซงจีรัวเนี่ยตัวแทนจากพรีเมียร์ดัตเนี่ยภายใต้การนำทีมของกุนซือเซบาสเตียน โปโคโลยี่นะสภาพความพร้อมวันนี้พวกเขาจะมาขาดผู้เล่นอย่างอาเลซิโอคาสโตมอสเต้นะคามิลฟานเดอร์เปเล่นะแล้วก็โซฟิยานบูฟานนะที่เจ็บโอ้โหเจ็บหนักเลยพวกนี้ด้านการจัดทัพวันนี้จะมาในระบบ สาม ห้า สอง แดนกลางเนี่ยจะวางชาวฟานฮูดนะกับโนอาซาดิกินะคอยปั้นเกมสนับสนุนสองตัวหน้าในแดนหน้าเนี่ยจะมีฟานโยอีวานโนวิชและโมเมดฟูเซนี่นะลงล่าตะข่ายในเกมนี้นะ มาทางฝั่งของด้านทีมเยือนกันบ้างนะหัวจากตัวแทนจากพี่อะไรโอ้ย เนี่ย ทำทีมโดยฟาเชโกฟาริโอรีนะเออสภาพความพร้อมวันนี้จะขาดผู้เล่นอย่างโอเว่นไวดัสนะอามูริโชฟานอาเก้ดอกเก้วูดเวกเกตมิก้ากอตและยูริรีเกียนะที่บาดเจ็บนะทางด้านการจัดแผนผู้เล่นนั้นจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะแดนกลางจะวาง จอร์แดนเฮเดอร์สันแข้งตัวเก่าที่คอยปั้นเกมนะจะมีสามประสานในแดนหน้าก็จะมีเบอร์ทานเตาเร่นะไบอันบ๊อบบี้และสตีเฟนเบสกิสนาลง ทรวงตาข่ายแน่นอนนะ มาดูวิเคราะห์ของหมอกันบ้างนะหมอมองว่าศึกยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกเนี่ยมองว่าเป็นเกมที่เล่นยากมากเลยเพราะไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายพ่ายตั้งแต่เกมแรกนะโดยเจ้าบ้านเนี่ยแซงจีรัวเนี่ยพวกเขาเป็นทีมฟอร์มดีจากเบลเยียมเกมวันนี้แหม เตรียมเปิดเนี่ย เปิดบ้านเลยรอรับการมาเยือนของอาแจกทีมดังจากพรีเมียร์ดัตเนี่ยซึ่งต้องบอกเลยว่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกมากเลยเลยราคาเปิดออกมาให้ฝั่งเจ้าถิ่นเป็นฝ่ายต่อปอนะแนะนำว่าอยู่รองดีกว่านะอาแจกชื่อชั้นก็ดีกว่าอยู่แล้วนะเพราะทั้งคู่มีระดับบอลที่ใกล้เคียงกันมากนะแต่มองแล้วว่าอาแจกน่าจะดีกว่าแล้วดังนั้นอยู่รองมองว่ามีโอกาสเฮมากกว่านะลองอาแจกปอไปเนี่ยเชื่อหมอดิหมอเรียนมา มาต่อกันในคู่สุดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้เลยนะโอ้โหมิทิแลนด์นะเจอกับโซเซียดาดจากสเปนนะก็เป็นการเหมือนเดิมนะวันนี้หกคู่หมอให้ยูโรป้าหมดเลยนะ มิทิแลนด์เนี่ยเปิด บ้านต้อนรับการมาเยือนของโซเซียดาดนะจะทำการเตะกันในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านะที่สนาม เอ็ม ซี เอส Arena นะเป็นทางทีมเยือนนะโซเซียดาดต่อที่ ศูนย์จุดห้า มามาดูกันว่าหมอจะให้ไปทางไหนนะมาดูทางด้านตารางคะแนนกันบ้างนะมิทิแลนด์เนี่ยจากเดนมาร์กเนี่ยตอนนี้อยู่ในอันดับที่สองของลีกนะแข่งไปแล้วสิบเจ็ดชนะสิบเสมอสามแพ้สี่ประตูได้เสียบวกอยู่เก้าเก็บไปได้สามสิบสามคะแนนตามจ่าฝูงอย่างโคเปนเฮเกนอยู่ศูนย์นะโอ้โหประตูได้เสียน้อยกว่านะเออแต่คะแนนเท่ากันนะสูสีมากลีกนี้ ส่วนทางด้านทีมเยือนนั้นโซเซดัดอยู่อันดับที่เจ็ดนะของลีกสเปนนะก็เตะไปแล้วยี่สิบสามนัดชนะเก้าเสมอสี่แพ้สิบประตูได้เสียเนี่ย ศูนย์เจ้าเจ้าเก็บไปได้สามสิบเอ็ดคะแนนตามมาเลอยู่ถึงสิบเก้าคะแนนนะ ห้าเกม หลังสุดทุกรายการเลยนะของทั้งสองทีมนะเริ่มที่มิดทิแลนด์นะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะนัดล่าสุดเดี๋ยวเพิ่งจะโดนปอโต้ไปศูนย์ต่อสองนะเออส่วนทางด้านโซเซดัดเนี่ยชนะสามเสมอศูนย์แพ้สอง นะรัดนัดล่าสุดแพ้เกตาเฟ่ศูนย์สามก็โอ้โหชอกช้ำมาทั้งคู่นะแพ้มาหมาดๆทั้งคู่นะเฮดดูเฮดยังไม่เคยเจอกันเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะ สภาพทีมโดยรวมและตัวผู้เล่นของทั้งสองทีมเจ้าบ้านมิดทิแลนด์เนี่ยยังไม่สามารถใช้งานเอเลียสโออาร์ซันนะผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งที่แขนหักจนต้องพักฟื้นยาวๆเลยรวมถึงกีซุงโซนะและคริสโตเฟอร์โอสันนะที่ไม่น่าจะผ่านความฟิตนะส่วนการจัดทัพวันนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะพร้อมกับวางดาริโอโอโซริโอนะอดัมบุกซาและอารันเซียนะเป็นสามประสานแดนหน้านะจ๊ะ ส่วนทางทีมเยือนนั้นโซเซดัดเกมนี้จะหมดสิทธิ์ใช้งานฮามารีเตาเร่นะแข้งแนวรับที่เดี้ยงยาวเลยส่วนในรายของอีกอร์ซูเบเดียนะกับอาบาโรโอดิโอโซรานะสองแนวรับที่ยังต้องเช็คความฟิตก่อนนะส่วนการจัดทัพเนี่ยมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะพร้อมกับวางไบส์เมนเดสกับลูกาซูซีนะเป็นตัวปั้นเกมโดยมีมิเกลโอยาซาบะออกสตาร์ทแดนหน้านะ มาดูบทวิเคราะห์หมอกันบ้างนะหมอมองว่าเกมเนี้ยทั้งคู่เนี่ยทั้งฝั่งโซเซดัดเนี่ยจะเป็นฝ่ายบุกไปเยือนเนี่ยมิดทิแลนด์เนี่ยก่อนในเล็กแรกอ่ะ เมื่อมองจากความพร้อมก่อนเกมต้องยอมรับว่าทางมิดทิแลนด์ดูดีกว่านะเพราะมีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างเยอะและน่าจะศึกษาเกมการเล่นของโซเซดัดมาบ้างนะเป็นอย่างดีนะขณะที่โซเซดัดที่ชื่อชั้นดูดีกว่านะเออดูดีกว่านะก็ โอ้โหชนะมาสองเกมหลังเนี่ยรวมทุกรายการเนี่ยยังยังไร้กังวลเลยนะจากฟอร์มหลุดแพ้สามเกมหลุดยิ่งทางฝั่งมิดทิแลนด์เนี่ยเป็นทีมทางที่เอาเรื่องนะต่อแฟนบอลเป็นมากเลยนะกับเรทที่เปิดมาเนี่ยมองยังไงเกมนี้ไม่มีคาบ้านแน่นอนเลยลองมิดทิแลนด์ไปเลยครึ่งลูกเออเด็เชื่อหมอเด็หมอเรียนมาเดี๋ยวเรามาสรุปวิเคราะห์กันสำหรับวันนี้กันเลยนะหมอมองแล้วคู่ที่หนึ่งเนี่ยรองโปม่าไปเลย รองโรม่าไปเลยนะ คู่ที่สองเสมออักมา คู่ที่สามต่อเฟเนบาเช่คู่ที่สี่ต่อ พี เอ โอ เค คู่ที่ห้ารองอาแจกและคู่สุดท้ายรองมิลทิแลนด์นะเออก็ทีเด็ดที่ขาดหกตัวนี้เอาไปลองใช้กันดูนะเพื่อนๆนะและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด subscribe และเป็นกำลังใจให้กับช่อง ด็อกเตอร์สเต็ป ไว้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการวิเคราะห์เกมแม่นๆดีๆแบบนี้ต่อไปแล้วเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับ แอท หนึ่งหกแปด ดี อาร์ ย้ำกันอีกครั้งนะ แอท หนึ่งหกแปด ดี อาร์ เชื่อหมอดิหมอเรียนมา